จีนติดอาวุธให้กัมพูชาเป็นอาวุธปืนใหญ่ และปืนใหญ่รุ่นนี้คืออะไร ทำไมจีนถึงติดอาวุธให้กัมพูชามาฟังกันนะครับ โดยวิดีโอนี้เนี่ยนะครับมาจากขบวนสวนสนามของกัมพูชาในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จะเห็นได้เลยว่าเป็นปืนใหญ่นะครับที่ลำเลียงโดยรถบรรทุกทางทหารนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นหลักฐานที่เห็นได้ชัดแล้วได้ว่ากองทัพจีนจัดหาอาวุธแบบนี้ให้กัมพูชานั่นเอง และนี่ก็คือระบบอาวุธที่สามารถใช้ต่อกรกับทางกองทัพบกไทยได้ในระดับหนึ่งนั่นเอง และจากการฝึก Golden Dragon ล่าสุดของจีน เห็นได้เลยว่าทางจีนฝึกทหารกัมพูชาให้ยิงปืนใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายกับวิดีโอที่ได้นำเสนอไปนะครับ จะเห็นได้เลยว่าทางการจีนเนี่ยมาสอนกัมพูชาใช้อาวุธนี้ด้วยตนเองนะครับในการฝึก Golden Dragon เรียกได้ว่านี่คือการฝึกจากประเทศมิตรแท้ของไทย โดยหลายเว็บไซต์บอกว่าอาวุธรุ่นนี้ก็คือปืนใหญ่แบบ sh วัน นั่นเอง ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ โดยถ้าเป็นกระสุนปืนใหญ่ธรรมดานะครับ สามารถยิงได้ไกล ยี่สิบสี่ กิโลเมตร แต่ถ้ายิงกระสุนแบบ อาร์ เอ พี หรือ Rocket Assist Projectile เนี่ย ก็คือกระสุนที่มีจรวดเสริมแรงท้ายเนี่ย อาจจะยิงอาจยิงได้ไกลถึง ห้าสิบสาม กิโลเมตร ซึ่งกัมพูชาได้รับบทเรียนจากปืนใหญ่ซีซ่าของกองทัพไทยไปแล้วทำให้ต้องจัดหาอาวุธรุ่นนี้มานะครับ เพื่อใช้ในการต่อกรหากเกิดความจำเป็นนั่นเอง จะเห็นได้เลยว่านี่คืออีกอาวุธมิตรแท้ของไทยเราที่จัดส่งให้กัมพูชาจีนนั่นเอง